เห็นหลายคนเทรดกราฟ 5 นาทีแล้วสับสน เดี๋ยวก็พุ่ง เดี๋ยวก็ย่อ เดี๋ยวก็เหวี่ยง จะไม่รู้จะเข้าไม้ตรงไหน วันนี้ผมมีระบบเทรดง่ายๆตัวหนึ่งมาเล่าให้ฟังครับ ชื่อว่า Impulse Correction Continuation ฟังชื่ออาจจะดูเท่ๆหน่อย แต่จริงๆ แล้วเป็นระบบที่มือใหม่ก็ใช้ได้ เน้นแค่ 3 อย่าง 1. ช่วงกราฟที่พุ่งแรง 2. ช่วงที่กราฟพักตัว 3. แล้วเข้าเก็บไม้ตอนที่มันไปต่อ คลิปนี้ผมจะเล่าแบบ step by step ตั้งแต่แนวคิดเบื้องหลังวิธีดูบนกราฟ 5 นาที ไปจนถึงจุดเข้าจุดออกวิธีการวาง TP SL ถ้าคุณเทรด 5 นาที แล้วชอบเทรดตามเทรนด์ คลิปนี้น่าจะช่วยให้เข้าไม้ชัดขึ้นเยอะ ก่อนอื่นมาทำความเข้าใจคำ 3 คำนี้แบบง่ายๆก่อนนะครับ อันแรกก็คือ impulse impulse เนี่ยก็จะเป็นช่วงที่ราคาพุ่งแรงไปทางใดทางหนึ่ง เป็นแท่งเทียนยาวๆต่อกัน เหมือนตลาดมีแรงซื้อขายที่ชัดเจน impulse ก็จะเป็นคลื่นแรกที่เกิดขึ้นนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นแท่งเทียนแบบยาวๆติดกันแบบนี้เป็นต้น อันนี้ก็จะเป็นคลื่นแรก อันที่ 2 ก็จะเป็นช่วง correction correction เนี่ยจะเป็นช่วงที่ราคาเริ่มพักหายใจ แท่งเริ่มสั้นลง แกว่งสวนเทรนด์หรือแกว่งออกด้านข้าง หลายคนโดดเข้าเทรดผิดจังหวะช่วงนี้และมักโดนกิน SL ช่วง correction เนี่ย ช่วง correction ก็จะเป็นช่วงที่เกิดหลังจาก impulse เกิดขึ้น impulse จะเป็นคลื่นใหญ่ที่เกิดขึ้นก่อน และจะเกิดตัวของ correction ที่จะไม่ตามแนวโน้มของ impulse นะครับ มันจะอาจจะวิ่งสวนกับแนวโน้ม หรือว่าจะออกเป็น sideway ก็ได้ และสุดท้ายก็จะเกิดตัวของ continuation ขึ้นมา ซึ่งจะเป็นช่วงที่ราคาไปต่อในทิศเดิม แบบนี้นะ ดังนั้นสิ่งที่เราจะทำไม่ใช่ไปไล่ราคาเวลาที่มันกำลังพุ่ง แต่เราจะรอให้มันพุ่งก่อน เสร็จแล้วมีการพักแล้วค่อยไปเก็บตอนที่มันไปต่อ ฟังดูง่ายใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดให้ดูกันนะครับ อย่างในตัวอย่างนี้ผมก็จะใช้ทองคำ time frame 5 นาที แต่ก่อนที่จะไปดู time frame 5 นาที แล้วเทรดเลย เราต้องไปดูแนวโน้มใหญ่จาก time frame ใหญ่ก่อน เช่น H1 หรืออาจจะน้อยที่สุดที่ 15 นาทีก็ได้นะครับ อันนี้ผมจะเปลี่ยนไปเป็น H1 ก่อนนะ ตัวของ H1 หรือว่า 1 ชั่วโมง ให้เราดูตัวแนวโน้มว่าตอนนี้เป็นขาขึ้นหรือว่าขาลง ยกตัวอย่างทองคำเวลาที่ผ่านมาตรงนี้นะ สมมุติว่าตอนนี้เราต้องการรู้ว่าแนวโน้มมันเป็นขาอะไร ให้คุณสังเกตจากจุดสูงสุดและจุดต่ำสุดที่เขาเรียกกันว่า higher high Higher low ก็ได้นะครับ ตัวของจุดสูงสุดและจุดต่ำสุดต้องสูงขึ้นไปเรื่อยๆ แบบนี้เราก็จะเข้าทิศทางตามเทรนด์แนวโน้ม 1 ชั่วโมงคือ buy เท่านั้นนะ เราจะไปหาจุดเข้าใน 5 นาทีนะครับ แต่ใน 1 ชั่วโมงเราก็จะ buy เท่านั้น และอีกแบบหนึ่งถ้าเป็นขาลง จุดสูงสุดมันจะต่ำลง และจุดต่ำสุดมันก็จะต่ำลงด้วย ถ้าเกิดแบบนี้เกิดขึ้นแสดงว่าตอนนี้ตัวของราคาใน time frame 1 ชั่วโมง จะเป็นขาลง เราก็จะ sell เท่านั้น และเราก็จะไปหา sell ใน time frame 5 นาที เราจะไม่เล่นสวนกับ time frame ใหญ่นะครับ ถึงแม้ว่าเราจะเทรด 5 นาที แต่เราก็อิงแนวโน้มตาม time frame ใหญ่คือ 1 ชั่วโมง แบบนี้จะทำให้คุณปลอดภัยในการเข้าเทรดมากขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ถนัดดูโครงสร้างของราคา ก็สามารถที่จะใช้ตัว exponential moving average ได้นะครับ exponential moving average แนะนำใช้ 2 ตัว ถ้าจับระยะสั้นจริงๆ ก็ใช้ 21 ก็ได้ หรือว่าใครต้องการชัวร์กว่านั้นหน่อยก็ใช้ 50 ก็ได้นะครับ ถ้าราคาอยู่เหนือเส้น moving average เนี่ย เราจะมองเฉพาะขา buy เท่านั้น แต่ถ้าราคาอยู่ใต้ moving average เราจะมองเฉพาะขา sell เท่านั้น อันนี้ก็คือหลักๆเลย แนวโน้มหลักต้องมาก่อนนะ แล้วเราค่อยไปดูใน time frame 5 นาทีอีกครั้งหนึ่ง ในตัวอย่างนี้ผมจะไม่ได้ใส่ตัว exponential moving average นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ถนัดมองโครงสร้างราคาใส่ไว้ก็ไม่เป็นไรนะ ไม่เสียหายอะไร โอเค หลังจากที่เราได้แนวโน้มหลักใน time frame 1 ชั่วโมงแล้วเนี่ย เราก็จะย่อไปที่ 5 นาทีนะครับ ตัวของ 5 นาทีสิ่งที่เราจะดูก็คือตัว impulse ก่อน สมมุติว่าถ้าเกิดว่าเป็นขาขึ้นแท่งเทียนติดกัน 3 แท่งที่เป็นสีฟ้าแบบนี้ เราจะเรียกว่า impulse นะครับ แสดงให้เห็นถึงแนวโน้มของราคาขาขึ้นอย่างรุนแรง พอแนวโน้มของราคาเกิดขึ้นมาตรงนี้ เราจะยังไม่เข้าเทรดทันที มันจะเข้าสู่โซนที่เรียกว่า correction ก่อน โซน correction มันก็จะเป็นการพักตัวของราคาสักระยะหนึ่ง เมื่อจบการพักตัวของราคาส่วนมากแล้วราคามักจะดีดกลับขึ้นไปด้านบน หรือว่า continuation อีกรอบหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นจุดที่เราใช้เข้าเทรดนะ เราจะเข้าที่ C ที่ 2 นั่นเอง เราจะไม่เข้าที่ correction แต่เราจะเข้าที่ continuation จุดสังเกตก็คือถ้าเกิดว่าตอน impulse มาส่วนใหญ่มือใหม่มักจะกระโดดเข้าไล่ราคาเลย แต่พอกราฟเริ่มพักก็จะโดนดึงกลับมากิน stop loss แต่ในฐานะคนที่ใช้ระบบนี้จะไม่ทำแบบนั้น เราแค่จดไว้ว่าตรงไหนเป็น impulse ของวันนี้นะครับ แล้วรอดูตัวของ correction แล้วค่อยเข้าด้วย Continuation โอเค อันนี้ก็คือคอนเซปต์นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการเข้า buy โดยอธิบายจากกราฟจริงกัน เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเข้า buy จากตรงนี้กันนะครับ อันดับแรกสุดให้คุณเช็ค 1 ชั่วโมงก่อนว่าตอนนี้เป็นแนวโน้มขาขึ้นหรือเปล่า สมมุติว่าตอนนี้มันเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่ สิ่งที่คุณจะทำต่อมาก็คือ คุณจะดูตัวของ Impulse ที่เกิดขึ้น ยกตัวอย่างในกราฟตรงนี้เนี่ย มันก็จะมี Impulse ตัวนี้นะ Impulse ส่วนมากมักจะเป็นแท่งตันๆนะครับ ไม่ค่อยมีหางและ body มักจะใหญ่ ติดต่อกัน 3 แท่งขึ้นไป ตรงนี้ก็จะเรียกว่า Impulse นะครับ เป็นคลื่นแรกที่แสดงให้เห็นว่าตอนนี้ตัวของราคามีแนวโน้มขาขึ้นอย่างรุนแรงนั่นเอง เมื่อเกิดตัวของ Impulse เกิดขึ้น เราจะยังเข้าเทรดทันทีไม่ได้นะ สิ่งที่เราจะทำถัดมาก็คือเราจะรอให้ราคาเกิด correction เกิดขึ้น วิธีสังเกตตัวของ correction ส่วนมากแล้วมันจะเกิดตัวของแท่งเทียนเล็กๆแบบนี้ หรือว่าจะเป็นตัวแท่งเทียนที่วิ่งออกด้านข้างแบบนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นสัญญาณบอกว่าตัว correction หรือว่าคลื่นพักได้เกิดขึ้นแล้ว แล้วทำยังไงต่อถึงจะเข้าเทรดได้ เราก็จะรอต่อไปนะครับ สัญญาณที่เราจะเข้าเทรด หลังจากที่ correction เกิดขึ้นส่วนมากแล้วก็จะเป็นตัวของ hammer แบบนี้นะ เราจะเข้าเทรดก็ต่อเมื่อตัวของ hammer เกิดขึ้นนะครับ ตรงเนี้ยเราเห็นแล้วว่ามันเป็น sideway เกิดขึ้น เราก็จะรอแท่งยืนยันของเราก่อน แล้วค่อยเข้าเทรด อย่างในกราฟ จะเห็นว่าตรงเนี้ยมันเป็นช่วง correction นะครับ แล้วตัวนี้ก็เกิดขึ้นก็คือแท่ง hammer นั่นเอง เมื่อแท่ง hammer เกิดขึ้น เราสามารถที่จะเข้าเทรดตอนที่มีแท่งตามมาเป็นสีขาขึ้นเหมือนกับแท่ง hammer แบบนี้นะครับ เราจะสนใจเฉพาะแท่ง hammer เท่านั้น เพราะตัวของ correction เราจะไม่รู้ว่ามันจะจบเมื่อไหร่ แต่เราจะใช้แท่ง hammer เนี่ยเป็นตัวตัดสินใจนะครับ อันนี้เราก็สามารถที่จะเข้าเทรดได้ทันทีเมื่อแท่งถัดมาปิดเป็นขาขึ้นแบบเดียวกับแท่งก่อนหน้า เป้าหมายใช้ 1 ต่อ 1.5 เท่า แล้วก็ปล่อยไปได้เลยครับ อันนี้ก็จะเห็นได้ว่ามันสามารถที่จะทำกำไรได้ 1 ต่อ 1.5 เท่า ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูทางด้านของขา sell กันบ้าง โอเค เราจะมาดูทางด้านของขาลงกันบ้างนะครับ อันดับแรกสุดคุณต้องเช็ค time frame ใหญ่ก่อนก็คือ time frame 1 ชั่วโมง ว่าตอนนี้แนวโน้มมันเป็นอะไร สมมุติว่าตอนนี้มันเป็นขาลงอยู่ สิ่งที่เราจะทำถัดมาก็คือย่อไป 5 นาทีนะ เสร็จสิ้นเรียบร้อยมองหา impulse นะครับ อย่างในกราฟตรงนี้คุณก็จะเห็นว่าตรงนี้มันเป็น impulse ที่เกิดขึ้น นั่นก็คือมีแท่งแดงใหญ่แล้วก็แดงติดกัน 1 2 3 4 5 6 แท่ง ตรงนี้ก็บ่งบอกว่าสัญญาณแนวโน้มขาลงมันมาละ แต่เราจะยังเข้าเทรดไม่ได้ พอจบแท่งแดงใหญ่ 5 แท่ง สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือ มันจะมีแท่งเทียนที่วิ่งตรงกันข้ามกับแนวโน้มหลัก ตรงนี้ก็จะเกิด correction ขึ้นมาแล้วนะครับ เมื่อเกิด correction ขึ้นมาแบบนี้ สิ่งที่เราจะรอ เราจะรอให้มีแท่งเทียน ที่เป็น hammer invert นะครับ ยกตัวอย่างเช่นอันนี้ อันนี้ก็คือแท่งเทียนที่เป็น hammer invert body จะเป็น 1 เท่า แล้วก็หางเป็น 2 เท่า บ่งบอกถึงแนวโน้มขาลงกลับมาแล้ว พอเราเห็นแบบนี้เราสามารถที่จะเข้าเทรด ก็ต่อเมื่อแท่งถัดไปเป็นสีแดงและปิดต่ำกว่าแท่งเทียนแท่งนี้นะ อันนี้ก็ครบเงื่อนไขนะครับ เราก็สามารถที่จะเข้า sell ได้ทันที Take Profit ใช้ 1 ต่อ 1.5 เท่า แล้วก็ปล่อยไปได้เลยนะ อันนี้คุณก็จะเห็นได้ว่ามันสามารถที่จะทำกำไรได้ 1 ต่อ 1.5 เท่า เช่นเดียวกัน จบไปแล้วนะครับสำหรับวิธี buy และ sell ลองมาเข้าเรื่องที่สำคัญมาก ระบบจะดีแค่ไหนถ้าไม่คุมความเสี่ยงก็ไปไม่รอดนะครับ Stop loss ตัวของ stop loss เราควรที่จะวางไว้ใต้หรือว่าเหนือแท่งที่เราใช้เป็นจุดเข้า แต่ต้องบวก buffer เข้าไปไม่งั้นเนี่ย buffer คืออะไร buffer ก็คือจำนวนจุดที่เราบวกเข้าไปเพื่อป้องกันการโดนเกี่ยว stop loss ที่ปลายไส้นะครับ อันนี้ต้องเผื่อให้ราคามันมีตัวหายใจหน่อย แล้วเราก็ต้องบวก spread เข้าไปด้วยนะ ถ้าเกิดว่าใครใช้บัญชีประเภท Standard ของ Exness เมื่อเราตั้งตัว stop loss เรียบร้อย ตัวของ take profit ผมจะใช้ 1 ต่อ 1.5 เท่า หมายความว่าถ้า stop loss เรามีอยู่ 10 จุด เราจะตั้งตัว take profit ที่ 15 จุด ส่วนความเสี่ยงต่อไม้แนะนำไม่เกิน 1 ถึง 2%ของพอร์ตต่อ 1 ออเดอร์ เพราะเราเทรด 5 นาที ซึ่งมีโอกาสเข้าได้หลายไม้ในวันเดียว ถ้าล็อตใหญ่เกินไป พลาดไม่กี่ไม้ก็สามารถที่จะทำให้คุณเครียดได้นะครับ สรุประบบ Impulse Correction Continuation แบบสั้นๆ อีกทีนะครับ อันแรกสุดคุณต้องดูเป็นใหญ่ก่อน H1 ว่าคุณจะเล่นฝั่งไหนในวันนี้ อันที่ 2 เราก็จะรอตัว Impulse เกิดขึ้นนะครับ ใน time frame 5 นาที พอ Impulse เกิดขึ้นให้สังเกต correction เมื่อไหร่ก็ตามที่มีแท่งสัญญาณของเราใน correction ก็คือตัว hammer เราก็เข้าออเดอร์ทันที แล้วหวังว่าคลื่นที่จะเกิดขึ้นถัดไปจะเป็น continuation นะตัวของระบบนี้ไม่ได้ทำให้เราชนะทุกไม้ แต่จุดเด่นคือมันบังคับให้เราเข้าไม้เฉพาะตอนที่ตลาดชัด ไม่ใช่กดมั่วทั้งวันตามอารมณ์ครับ อันนี้ก็จบแล้วนะครับ ระบบเทรดสั้นกราฟเปล่า Impulse Correction Continuation ลองเอาระบบนี้ไปทดสอบกับบัญชี demo ดูก่อนนะครับ ใช้กับคู่เงินที่คุณถนัด ตั้งกฎให้ชัดเจน แล้วจดบันทึกทุกไม้ คุณจะเริ่มเห็น pattern ของตัวเองชัดขึ้นเรื่อยๆ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ให้กำลังใจ golinkfx อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe golinkfx เพื่อที่จะไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆก่อนใคร แล้วพบกันวิดีโอหน้า สวัสดีครับ